สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมผ่าน live streaming ค่ะ ของแฟนเพจบ้านเมืองออนไลน์นะคะ และตอนนี้ค่ะเนยพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่บูธ TOYOTA กับพี่ต้อมค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อม
ครับผม ครับผมต้อมนะครับ
รบกวนแนะนำตัวค่ะ
ครับผมต้อมนะครับที่ปรึกษาการขายของรถยนต์ TOYOTA นะครับวันนี้เราอยู่ที่งานไบเทคนะครับเป็นงาน
อืม
Fast Auto นะครับตัวนี้
ใช่แล้ว
นะครับผม
ก็อย่าลืมมา
แล้วก็ เราอยากจะแนะนำรถ TOYOTA ที่ขายดีนะครับ
ค่ะ
รถครอบครัวที่ใช้งานกันเยอะก็คือ
นี่เหรอคะ
Yaris Cross นะครับผมแคมเปญของเรามียังไงนะครับดอกเบี้ย
อ่าโอ้โห ยังไงบ้าง
หนึ่งจุดห้าเก้า ในงาน
ค่ะ
นะครับผมผ่อนเริ่มต้นอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทซึ่งตอนนี้เป็นรถที่ขายดีอยากให้เชิญชวนคนที่สนใจเนี่ยมาร่วมมาดูงานกันนะครับ
ผ่อนราคาเบามากเลยนะแล้วแอบเห็นว่ารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสูงสุดกี่ปีคะ
ครับผม ใช่ สิบปีเลยครับ
สิบ ปีไปเลย
นะครับ ระบบไฮบริดเนี่ยเรารับประกันห้าปี
ค่ะ
นะครับรุ่นนี้อย่าลืมนะครับมาดูกันได้เลย
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบฮอตมากๆ number one trust เอช อี วี ด้วย
ใช่ครับผมและ
มีรุ่นอะไรอีกคะ
อีกรุ่นต่อไปครับผมเชิญเลยนะครับ
รุ่นนี้ก็ฮิตนะ เหมาะสำหรับใครที่แบบมีครอบครัวนะคะดูหรูหรา
ใช่ ใช่ครับผม รถครอบครัวหรูหราแล้วก็เป็นรถที่ขายดีเหมือนกันนะครับเขาเรียก
ค่ะ
Toyota Alphard นะครับ
นี
อัล่พาดของเราเป็นระบบไฮบริดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับประหยัดน้ำมันสูงสุดเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เราอยากให้ดูนะครับตัวนี้เราก็รับประกันสิบปีเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วก็ระบบไฮบริดห้าปี
ค่ะ พาไปดูแบบด้านในภายในกันนิดนึงไหมคะ
ได้ครับยินดีครับผมยินดีครับเชิญครับ
ว้าว สวยงามมากๆเลย
เหมาะกับผู้บริหารนะครับจะไปใช้ในบริษัทหรือว่าในครอบครัวก็ได้นะครับครับผม
ใช่ ค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ เขามีตอนนี้เขามีแอปแบบ T-Connect ด้วยนะสำหรับ TOYOTA นะคะก็
ครับ
เหมือนกับเราเนี่ยสามารถดูได้เนาะระยะการประกันอะไรต่างๆ พวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ใช่ครับ
ผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วย
ใช่แอปพลิเคชันเขาเรียกว่า T-Connect นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งของเรา
T-Connect อะไรเอ่ย
รถยนต์ Toyota Fortuner ครับผม
Fortuner นี่ก็คือได้ยินแบบรุ่นนี้ติดหูมายาวนานเหลือเกิน
ใช่ ใช่ครับเป็นรถที่ขายดีเหมือนกันนะครับแคมเปญของเรามีเหมือนกันนะครับดอกเบี้ยเรา
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดแปดเก้า
อืม
นะครับผ่อนถูกมากเลยเท่าไหร่เอ่ย
ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่
ใช่
บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็ยังได้ฟรีอะไรอีก
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับให้หนึ่งปีนะครับผม
ประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วย ดีมาก
ครับผม
นี่ Fortuner นะคะ
Fortuner ของเรานะครับ
อีกหนึ่งรุ่นแบบฮอตฮิตมีแบบกระบะด้วยนี่ Hilux Revo ก็ม
สวยๆกระบะ ใช่เป็นรถที่กระบะเนี่ยแนวเนี้ยตัวท็อปสุดของเขาเลยเขาเรียกว่า
ี
Revo จี อาร์ ครับผม
ค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ เป็นแบบ จี อาร์ Sports
ใช่ครับผม
โอ
ตัวนี้เราก็มีแคมเปญเหมือนกันนะครับ
้ ค่ะ
ดอกเบี้ยถูกพิเศษมาในงานเนี่ยคุยกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับผม
เท่มาก ๆ เลยนะคะ คันนี้
ครับ ครับก็ดอกเบี้ยถูกนะครับ
อืม
หนึ่งจุดแปดเก้า เหมือนกันนะครับฟรีประกันชั้นหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งปีเหมือนกันนะครับ ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งรุ่นที่เนยแบบสนใจเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเรามอบโอกาสหลากหลายช่องทางการทำมาหากินนะคะ
ครับ การทำมาหากินได้
อันนี้คือรุ่นอะไรคะ
ใช่ ไฮลักซ์แชมป์นะครับผม
ว้าว
เราสามารถดัดแปลงนะฮะเป็นรถตู้แบบว่าอเนกประสงค์ขนของนะครับได้
ขนส่งอะไรแบบนี
ได้ตอนนี้กำลังฮิตเลย
้ หรือทำเป็นแบบ food truck ก็ได้ว้าว
ใช่ครับผม
ดีมากๆค่ะ
ได้หลากหลาย และอย่าลืมนะครับโตโยต้าช่วงนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เรามีโปรแกรม festival นะครับผม
ยังไงคะ festival ยังไงคะ
ลูกค้าสามารถมาจองรถนะครับ สามารถชิงรางวัลตั้งแต่ สามพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาท
รางวัลใหญ่มีอะไรบ้างคะพี่ต้อม
รางวัลใหญ่มีทองโชคที่สองด้วยนะครับชิง้ได้ถึงสองชั้น
โอ ค่ะ
ครั้งสุดท้ายครั้งที่สองเราได้แจกทองให้ด้วย
แจกทองด้วย
ครับผม
พูดว่าสองชั้นแสดงว่ามันจะมีแบบโชคชั้นที่หนึ่ง โชคชั้นที่สอง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
มาคุยกับที่ปรึกษาการขายในงานได้นะครับผม
ได้เลยค่ะ ฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะ อย่าง Hilux Champ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สุดท้ายฝากพี่ต้อมช่วยเชิญชวนคนมาร่วมงานนิดนึงค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ มาที่งานไบเทคนะครับ งานฟาสต์ออโต้นะครับผม มากันได้เลยนะครับ สบายๆครับ คุยกับที่ปรึกษาการขายรถโตโยต้าได้ทุกคนนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่างก็มาไม่ว่างก็ต้องมาอยู่ดีเออมากันค่ะงานนี้
มา มาสนุกสนานกันครับพูดคุยสนุกสนานกันครับผม
ใช่แล้วนะคะ เชิญชวนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ แคมเปญแล้วก็สิทธิพิเศษนะคะ จากทาง TOYOTA ค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะมาเจอกับพี่ต้อม แล้วก็ทีมงานที่ปรึกษาการขายจาก TOYOTA กันได้เลยนะคะ